ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับน้องที่น่ารักอีกหนึ่งคนในทีม ดับเบิลยู ทู นะครับน้องยิ้มสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้น้องยิ้มมาพร้อมกับเฟรมใหม่
ใช่ค่ะ
ย่อ
Cipollini อาร์ บี พันค่ะ
โอ้ไม่อยากบอกนะท่านผู้ชมนั่งท่องอยู่ครึ่งชั่วโมงโดยปกติคนทั่วทั่วไปเนี่ยถ้าปั่นต้องปั่นแข่งขันจริงๆปั่นขึ้นเขาจริงๆเขาจะหลีกหลีกหนีเฟรม aero ทำไมหนูถึงเลือกเฟรม aero
เอ่อในความคิดยิ้มนะคะ ยิ้มไม่ค่อย anti เรื่อง aero ไม่ aero เพราะว่าส่วนใหญ่เราชอบเฟรมทรงแบบนี้ รูปลักษณ์แบบนี้ก็เลยเลือกเฟรมแบบนี้ ใช่
เลือกตามความชอบ
ใช่ค่ะ
ยิ้มอายุเท่าไหร่นะครับ
เอ่อสามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่
ใช่ค่ะ
ตะกี้พี่ยังทายยังไม่ถึงสามสิบเลยนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ดีใจมาก
ยิ้มใหญ่ และประกอบอาชีพอะไรครับ
<laughs> เอ่อธุรกิจส่วนตัวค่ะ ที่บ้านเป็นโรงงานผลิตท่อปูนค่ะ
ลงท่อปูนนะครับให้ลูกค้าไปอุดหนุนได้นะอยู่แถวไหนโปรโมทได้เลย
เอ่อโรงงานอยู่นครปฐมค่ะ แต่ส่วนมากจะส่งร้านวัสดุทั่วไปค่ะ
ก็คือเป็นโรงงานท่อปูนแล้วตกก็คือช่วยที่บ้านอยู่
ใช่ค่ะ ดูเรื่องพวกบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับ แล้วมาอยู่ทีม ดับเบิลยู ทู แล้วเป็นไงบ้าง
เอ่อมันไปอีกมุมมองหนึ่งเลยนะคะ เพราะปกติจะปั่นอยู่กับผู้ชาย ก็คือเพื่อนๆกันอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย เราปั่นอยู่กับผู้ชายแล้วเราเปลี่ยนมาอยู่ทีมนี้มันได้คนละแบบกันเลยค่ะ
มีความสุขขึ้นไหม
ดีมากเลยค่ะ
เขาบอกอะไรคุณบ้างไหมในทีมเนี้ยมีใครเข้ามาสอนอะไรคุณบ้างไหม
เออส่วนมากก็ จะให้คำปรึกษากันแนะนำกันในเรื่องที่เราไม่รู้คนอื่นรู้เราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ เป็นประโยชน์กับเราดีมากเลยอะค่ะ
ปั่นดีขึ้นไหม
เอ่อดีขึ้นค่ะเพราะด้วยที่เราซ้อมเป็นระบบมากขึ้นค่ะเนื่องจากเรามีทีมเราก็เหมือนเราก็กระตุ้นตัวเองให้เราซ้อมเป็นระบบมากขึ้น
ความภูมิใจในชีวิตในการแข่งขัน
อืมถ้าสำหรับตอนเข้ามาอยู่ทีมนี้เป็นครั้งแรกเลยที่แข่งแล้ว ได้ถ้วยพระราชทานอันดับหนึ่งค่ะ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
งานบางกอกเซ็นทรัลค่ะ
ในกรุงเทพนี่เอง
ใช่ค่ะเมื่อวันที่แปดกุมภาค่ะเป็นครั้งแรกที่แข่งเราได้ถ้วยพระราชทาน
ขนลุกขนลุกภูมิใจไหมภูมิใจ
<laughs> ภูมิใจมากเพราะเป็นครั้งแรกในชีวิตปกติแข่งมาเยอะมาก
ได้ช่วยไหมได้ช่วยไหมปกติ
ได้อยู่เรื่อยๆแต่ว่าส่วนมากครั้งที่ได้ที่หนึ่งไม่ใช่ถ้วยพระราชทาน สส่วนมากที่เป็นถ้วยพระราชทานจะได้รองที่หนึ่งตลอดเลยครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่มาอยู่กับ ดับเบิลยู ทู ด้วย
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมสวยอย่างเดียวไม่พอเก่งด้วย
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับทีมนี้ดูเหมือนจะโกงอายุกันทุกคนเลยคือไม่รู้เป็นไงรู้สึกอย่างนั้นจริง ตอนนี้ผมยืนอยู่กับน้องหลิงสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องหลิงอายุเท่าไหร่
สามสิบสี่ค่ะ
จริงๆถ้าไม่ได้ไม่ได้ยอเขาเขาเหมือนพวกเด็กจบใหม่ๆแต่คิดนึกว่าเออแบบจบใหม่ๆนี่จบนานแล้วสิ
นานมากแล้ว
มากใช่ไหมเพราะว่ายังดัดฟันอยู่ทำหน้าแบบดูแล้วเด็กมาก
แอปค่ะแอป
แอปใช่ไหมแต่แต่หน้าคุณดีมากหน้าคุณใสมาก
ใช่ ขอบคุณค่ะ
คุณอยู่ทีมนี้นานหรือยัง
อยู่ก็เข้ามาพร้อมๆเพื่อนๆนะคะ
อืม
ค่ะ ตอนนี้
ประมาณปี หกเดือนเจ็ดเดือนใช่ไหมเริ่มต้นทีม
เดือนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ข่าวเพิ่งแข่งก็มีผลงานแล้ว
ใช่ค่ะ
อันดับที่
อันดับที่สิบค่ะ งานแข่งของสุโขทัยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
สิบปี
รุ่นสามสิบปีถึงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่สามสิบสี่
สามสิบสี่ค่ะ
นะครับตอนนี้ประกอบธุรกิจอะไรครับ
ขายสีทาบ้านค่ะ
ขายสีทาบ้านอยู่ที่
อ่าอยู่ที่แถวอ่าอุรุพงษ์อะค่ะ
อุรพงษ์ตะกี้มีบริษัทสีตอนนี้มีสีทาบ้านทำไมถึงมาขี่จักรยาน
ก็ เริ่มแรกเลยก็คือแบบออกกำลังกายอะค่ะ
ครับครับแล้ว
ก็ได้มีโอกาสแบบเห็นพี่เข็มเขาเอาเอาแบบว่าเอ่อการรับสมัครทีม ดับเบิลยู ทู มาลงที่เพจ แล้วก็เลยแบบเข้าไปติดตามแล้ว
แสดงว่าทุกคนนี่ไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักค่ะ
ใช่ไหมมาจากคนละที่กันหมด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มารวมตัวกัน
ใช่ค่ะ
happy ไหม
happy มากค่ะ
ท่านผู้ชมครับภูมิใจมากเพราะเวลานั่งคุยกับน้องๆทีมนี้ทุกคนก็มีความสุขมีความสุขจริงๆแล้วอยากได้แชมป์มากขึ้นไหม
อยากได้ค่ะก็ต้องขยันซ้อมทุกวันใช่ค่ะ
นะครับ ขยันซ้อม ครับนี่เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับอายุสามสิบสี่นะครับแต่ไม่น่าเชื่อเธอหน้าเด็กมากขอบคุณครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมครับนี่คืออันดับสุดท้ายของทีมเขาแล้วก็เขาบอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีดีกรีนะครับแชมป์เพียบนะครับน้องม่วยสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวเองนิดนึง
ค่ะ ชื่อมุ้ยนะคะ อ่าเปิดร้านมินิมาร์ทร้อยแปดช็อปค่ะ
อืม อายุห้ามโกง
<laughs> สี่สิบสองค่ะ
สี่สอง
ค่ะ
โอ้โหเรียกน้องเฉยเลยรุ่นรุ่นเดียวกันเลยนะเนี่ย
ค่ะสี่สิบสองค่ะ
สี่สองแล้วปั่นมานานยังครับ
ค่ะ อ่าปั่นมาสามปีแล้วค่ะ
สามปี
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าน้องๆบอกว่าคนนี้ได้แชมป์ตลอด
ค่ะก็ไปแข่งขันบ่อยก็ได้ได้ถ้วยเต็มบ้านเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ค่ะ
ช่วยเต็มบ้าน ไม่ได้บอกว่ากี่ใบ
ค่ะนับไม่ <laughs> นับไม่ถูกอะค่ะ
แล้วเข้ามาอยู่ในทีม ดับเบิลยู ทู แล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อค่ะน้องๆเป็นกันเองมากค่ะน่ารักทุกคนเขาก็พยายามฝึกฝนตัวเองให้เก่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะค่ะคนไหนรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเราก็คอยแนะนำเขาอะค่ะค่ะ
งั้นชวนน้องๆคนที่เขาอยากจะปั่นจักรยานมาชวนมาปั่นเลยน้องผู้หญิงนะครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะคะมาปั่นจักรยานกันมาลดภาวะโลกร้อนกันนะคะเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วถ้าอยากเห็นทีม ดับเบิลยู ทู ต้องไปเจอที่ไหนครับ
ก็ส่วนมากเดือนหนึ่งก็จะไปซ้อมกันที่สนามเขียวนะคะค่ะมีสนามเขียวบ้างแล้วก็ตามต่างจังหวัดออกทัวร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าไปก็คือทักทายได้
ได้ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะน้องผู้หญิง
ค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแนะนำทักทายกันได้ค่ะ
ครับนี่คืออีกหนึ่งความน่ารักความภูมิใจเพราะว่าเขาแชมป์เต็มบ้านจริงๆนะครับ ถ้วยเต็มบ้านจริงคือเห็นหน้าเห็นตาคือคุ้นหน้ามากเพราะว่าน่าจะยืมโพเดียมบ่อยมาก
ค่ะก็นิดหน่อยค่ะไม่ไม่ถึงกับเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่เก่งขึ้นเยอะค่ะก็มีมีชนะหลายหลายคนแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณน้องมวยมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับขณะที่เศรษฐกิจมันฝืดเคืองขนาดนี้ทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุขแล้วก็ให้มันได้เขาเรียกอะไรได้สัมผัสได้ล้ำลึกแล้ววันนี้ผมได้จักรยานอีกหนึ่งคันจากบริษัท ที ซี เอ รูปลักษณ์สวยงามนะครับ ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่หน้าตามัน ไฮไลท์อยู่ที่ ราคาของมันคันนี้ราคา เจ็ดพัน บาทครับที่คุณเห็นนี่คืออลูมิเนียมหมดนะครับซึ่งสามารถระบุเกรดได้เลยก็คือ หกศูนย์หกหนึ่ง ก็คือเกรดที่ค่อนข้างแข็งแรงและเหมาะสมสำหรับการทำตัวถังจักรยานนะครับแล้วก็ <clears throat> ที่พลาดไม่ได้ก็คือชุดขับเคลื่อน ทั้งหมด ชิมาโน่ชิมาโน่ชิมาโน่อาจจะเป็นชิมาโน่ตัวถูกนิดนึงก็คือมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด speed และผมเชื่อว่าสำหรับหลายๆท่านซึ่งเริ่มต้นในการขี่จักรยาน แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วล้อๆก็คือเป็นอเล็กริมนะครับสินค้าแบรนด์เกือบทั้งหมดก็คืออาจจะเป็นตัวโมเดลที่ ไม่ใช่ตัวโมเดลที่ top แต่เป็นตัวโมเดลที่ประหยัดแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเงินแค่นี้ เจ็ดพัน บาทคุณประกอบเองไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะเฉพาะแค่ล้อเฉพาะแค่แล้วก็สำคัญมีโช้คหน้าด้วย นะครับซึ่งโช้คหน้า เป็นโช้คของซูม นะครับอันนี้ก็คือรหัสข้างหลังเขียนไว้เลยว่าซูมตัวนี้เป็นฟอร์ดเหมือนกันนะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกแบบเคเบิล นะครับ มือรวมกับของตัวจับจางตัวสับจางชิมาโน่นะครับเป็นนี่นะครับ ก็ถือว่าให้อุปกรณ์มาพอสมควรนะครับแล้วก็ในราคาที่เหมาะสมนะครับทุกอย่างคือ เหมือนจักรยานเสือหมอบไอ้จักรยานเสือภูเขาราคาแพงๆ นะครับเดี๋ยวเรามาลองขี่กันดูว่าไอ้จักรยานราคา เจ็ดพัน บาทเนี่ย มันจะสักแค่ไหนแล้วก็ นอกจากเอาตรงๆเลยอรรถประโยชน์อย่างแรกขี่ซื้อกับข้าวแล้วถ้าหลังจากการขี่ซื้อกับข้าวมันจะทำอะไรได้บ้างตัวนี้คือตั้งใจทำมาเพื่อ สำหรับ คนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คือคุณได้ของอะไรแบบนี้นะครับผมตีราคาง่ายๆสมมติว่าล้อเราตีไป สองพัน ตัวถังเราตีไป สองพัน ชุดขับเคลื่อนนะครับตีไป สองพัน กว่า ไอ้ที่เหลือนี่คือเกินแล้ว พวกนี้คือได้ฟรีหมดแล้ว นะครับซึ่ง สินค้าเหล่านี้อย่างที่บอกว่าถ้า ปัจจุบันเนี่ยคือถ้าไต้หวันหรือสินค้าในราคาถูกถ้าจะแข่งขันกันต้องระบุหมดเลยว่าเขาเป็นสเปคอะไร นะครับและแน่นอนสำคัญที่สุดนี่ครับเจ้าของแบรนด์ ที ซี เอ ระบุตัวเองลงไปด้วยว่าตัวเองเป็นคนสั่งผลิตหรือสั่งทำแน่นอนโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ตีตลาดด้านล่างสำหรับคนที่เริ่มต้นจักรยานนักเรียนนักศึกษาและสำหรับคนที่คิดว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแต่อยากออกกำลังกายด้วยจักรยาน เดี๋ยวลองปั่นกันดูครับว่าเขาได้แค่ไหน ท่านผู้ชมครับ กับราคา เจ็ดพัน บาท ผมว่าเรียกเหงื่อได้แล้วก็ ทาง ที ซี เอ บอกว่ากระแทกไปเลย พังเนี่ยเปลี่ยนคันใหม่ให้ สะใจครับสนุกขี่ได้แล้วก็ จริงๆ โดยความรักเข้มข้นส่วนตัวคือมันขี่ได้ทุกที่แต่ถ้าเป็นเสือถนนน่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้วยสรีระของเขาอาจจะไม่เบานะครับเพราะว่าตามราคาแต่คาเซ่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่างบน้อยเบี้ยน้อยถอยน้อย น่าสนใจ นะครับแต่ที่ขี่ที่สนาม ดินนะครับภายใน ย่านถนนรักษาบอกเลย เหนื่อยโคตร ไปก่อนครับ สำหรับรายการในค่ำคืนนี้ ขออนุญาตไปขี่ต่อครับกำลังสะใจ เป็นยังไงบ้างครับกับทีมผู้หญิงล้วนแน่นอนไม่ธรรมดาจริงคือสัมภาษณ์ไปเนี่ย ใจนี่อยู่ที่ตะตุ่มเพราะว่าอะไรแต่ละคนนี่คือน่ารักน่ารักจริงๆกีฬานี่ทำให้คนดูดีแล้วก็ไม่ได้ดำนะแต่ละคนขาวจั๊วะบอกเลยว่าคือแดดไม่สามารถทำร้ายเพราะเขาดูแลตัวเองดีแล้วก็อย่างที่บอกว่ารูปร่างอะไรต่างๆคือต้องบอกเลยว่า firm นะครับเป็นผู้หญิงที่ดูดี แปดเก้าคนนี้อย่างที่บอกนั่งสัมภาษณ์ไปรู้สึก คนที่ทำคือผมจะหลงเสน่ห์คนที่อยู่ในชุดหรือเครื่องแบบกีฬามากกว่าคนที่อยู่ในเครื่องแบบตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าหันมารักสุขภาพกันเถอะครับแล้วก็รถอีกหนึ่งคันซึ่งมาทดสอบอย่างที่บอกในสไตล์ชิลๆสไตล์เราก็ชมบรรยากาศกันแล้วก็รู้จักกับรายการ Bike Thai ดีขึ้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับจักรยานมาเล่าสู่กันฟังอีกครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ